ที่มาของประกาศคสช.ฉบับนี้นะครับสืบเนื่องจากพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านห่วงใยคนพิการมากนะครับท่านเห็นว่าคนพิการเนี่ยมีการ ร้อง ไปยัง องค์กรคนพิการและร้องมาที่กระทรวงพม.ว่าคนพิการเนี่ยได้ทำงานตามนโยบายรัฐบาลที่ต้องการให้คนงานคนพิการได้ได้มีงานทำนะครับคือตามกฎหมายกำหนดว่าถ้าหากว่า สถานประกอบการมีคนทำงานถึงร้อยคนต้องจ้างคนพิการหนึ่งคนทีนี้เราก็สนับสนุนให้คนพิการเข้าทำงานครับเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายแต่ทีนี้เวลาคนพิการทำงานตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาก็คือว่าถ้าคนพิการทำงานปุ๊บต้องไปใช้สิทธิตามประกันสังคม ซึ่งทำให้สิทธิตามบัตรทองที่เขารักษาฟรีทุกโรคทุกโรงพยาบาลของรัฐนั้น หมดไปสิ้นสุดไปเขาไปรักษาตามประกันสังคมประกันสังคมนี่ต้องรักษาตามโรงพยาบาลเฉพาะที่ระบุไว้ในในในสัญญาการทำงานเท่านั้นนะครับทำให้คนพิการบอกว่าบางทีเขาไกลครับอยู่บ้านแล้วจะต้องเดินทางไปหาหมอ ไปโรงพยาบาลนี่มันไกลเขาเลยบอกว่าอยากจะขอใช้สิทธิ์เดิมได้ไหมเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยขอให้รักษาในโรงพยาบาลของรัฐที่ใกล้บ้านแล้วก็ใช้สิทธิบัตรทองอย่างเดิมได้ไหมรัฐบาลก็สั่งการมายังกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับว่าให้ดูเรื่องเรื่องนี้ให้รอบคอบ คือหลักการก็คือว่าไม่อยากให้คนพิการเสียสิทธิ์นะครับแล้วก็ไม่ให้กระทบถึงเรื่องกฎหมายถ้าจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายอย่างไรก็ให้ กรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเสนอให้รัฐบาลพิจารณา ทีนี้เราก็ได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเราเอาเรื่องเข้าประชุมอนุการฝ่ายกฎหมายของของของกรมเองเราประชุมกับ คน องค์กรคนพิการประชุมกับท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้มาดูแลนะครับซึ่งคือท่านพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายประธานคณะกรรมการคนพิการแห่งชาติซึ่งท่านก็นำเรื่องเข้าที่ประชุมสองสามครั้งแล้วก็ประชุมเรื่องกับท่านรองนายกวิษณุเครืองามซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีให้ดูเรื่องกฎหมายในเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งในที่สุดท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามท่านก็บอกว่าถ้าจะให้ทำเรื่องเสนอครม.อะไรต่างๆนั้นขั้นตอนมันยาวท่านบอกคนพิการต้องรับการดูแลเยียวยาเร็วท่านก็เลยบอกว่าให้ประกาศเป็น ประกาศคสช.ตามมาตรา สี่สิบสี่ ดีกว่านะครับจะได้รวดเร็วกว่าซึ่งเราก็ได้มีการร่างร่วมกันทั้งกรมทั้ง สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาทั้งรับฟังความคิดเห็นของสปส.คือสำนักงานประกันสังคมกับสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเรียบร้อยนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามท่านก็รับไปดำเนินการจนกระทั่งพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านเห็นความสำคัญท่านก็ประกาศเพื่อให้คนพิการได้สิทธิ์ทันทีนะครับทีนี้ประกาศฉบับนี้เนี่ยคนพิการ คงสิทธิ์ทันทีนะครับไปทำงานมีบัตรประกันสังคมก็จริงแต่ว่ายังมีสิทธิ์ใช้ไปรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าประกาศคสช.ฉบับนี้เนี่ยระบุให้สำนักงานประกันสังคมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะต้องไปตกลงกันในเรื่องการเบิกจ่ายเงินให้กันและกันซึ่งวิธีการนี้ก็ให้กระทรวงการคลังไปกำหนดให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันจะเห็นได้ว่ารัฐบาลให้ความห่วงใยนะครับแล้วก็อยากจะทำอะไรให้พี่น้องคนพิการเนี่ยได้ประโยชน์ได้สวัสดิการโดยรวดเร็วแล้วถ้ามีอะไรมีปัญหาพี่น้องคนพิการบอกมายังหน่วยงานกลางคือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเราก็นำเสนอรัฐบาลรัฐบาลก็มีแนวทางออกมาให้เราแล้วก็รัฐบาลก็ดำเนินการประกาศ อย่างที่ว่านะครับคนพิการก็ได้สิทธินั้นทันทีนะครับเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วตอนนี้ประกาศแล้วนะครับคนพิการก็สามารถใช้สิทธิ์การรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐนะครับทุกโรงพยาบาลทุกโรคนะครับโดยใช้สิทธิของสปสช.ได้ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายสปสช.กับสำนักงานประกันสังคมเขาจะไปเคลียร์กันเองนะครับส่วนหลักเกณฑ์วิธีการต่างๆทั้งสปสกับสปสช.เนี่ยมีความรู้สึกว่าจะลำบากอะไรต่างๆไม่ต้องกลัวนะครับภายในสามสิบวันเดี๋ยวกระทรวงการคลังเขาจะออกระเบียบออกวิธีการออกมาเพื่อให้ปฏิบัติได้นะครับซึ่งในประกาศคสช.ฉบับนี้ก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องให้หน่วยงานไหนทำอะไรสำหรับกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเองนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะครับท่านพลเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านก็บอกว่าต้องรีบทำทำอย่าให้มีปัญหาอุปสรรคทำแล้วให้คนพิการเกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยไม่มีความรู้สึกว่าลำบากขึ้นเมื่อมีการประกาศคสช.ให้ทุกคนได้รับประโยชน์นะครับซึ่งคนพิการนั้นได้รับประโยชน์แน่นอน คนเสียประโยชน์นี่ตามประกาศคสช.ฉบับนี้เนี่ยยังไม่เห็นนะครับเพราะว่าก่อนที่คนพิการเขาจะทำงานเขาได้สิทธิ์รักษาพยาบาลเหล่านี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีการปฏิบัติที่เพิ่มขึ้นนิดนึงระหว่างสำนักงานประกันสังคมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเท่านั้นเองที่ที่มีอาจจะต้องมีการตกลงกันเรื่องวิธีการเบิกเงินให้แก่กันต่างๆเนี่ยซึ่งกระทรวงการคลังท่านก็จะดูแลเรื่องนี้เหล่านี้ให้อยู่ครับแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างกระทรวงพมองค์กรคนพิการอะไรอื่นๆเราต้องมีการมาสื่อสารทำความเข้าใจให้แก่คนพิการให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสามารถปฏิบัติตามประกาศคสช.ฉบับนี้ได้และเสน่ห์มีพิเศษนิดนึงนะครับของประกาศคสช.ฉบับนี้เนี่ยก็คือว่า ประกาศคสช.ฉบับนี้เนี่ยเหมือนกับบอกว่าถ้ามีอะไรที่เกิดขึ้นในอนาคตที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขประกาศก็ยังบอกเลยว่าท่านนายกรัฐมนตรีสามารถเสนอให้คสช.เนี่ยปรับปรุงแก้ไขได้ ตลอดเวลาถ้าหากว่ามีอะไรจำเป็นที่จะต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นประกาศลักษณะนี้เนี่ยจะไม่ไม่ล้าสมัยจะทันสมัยตลอดเพราะว่าถ้ามีปัญหาเราก็ปรับปรุงแก้ไขได้ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับคือท่านนายกรัฐมนตรีที่ให้ความสนใจแล้วก็ผมในนามที่องค์กรที่ดูแลคนพิการต้องขอกราบขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีจริงๆนะครับในนามของคนพิการซึ่งเขาสื่อสารมายังผมว่าเขากราบขอบคุณมากๆที่รัฐบาลให้ความสนใจให้ความเห็นใจคนพิการซึ่ง โอกาสทางสังคมในสู้คนอื่นไม่ได้อยู่แล้วครับรัฐบาลก็พยายามที่จะทำให้ทุกคนอยู่ในสังคมเท่าเทียมกับคนอื่นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาร้องเรียนกันมา ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับรัฐบาลนี้เห็นความสำคัญเริ่มมาจัดการทันทีซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณรัฐบาลแทนคนพิการ ทั่วประเทศด้วยครับ ประกาศคสช.ฉบับนี้นะครับ ถ้าพูดกันแล้วเนี่ยคนพิการที่อยู่ในระบบการทำงานของประกันสังคมเนี่ยนะครับได้ประโยชน์ทันทีเนี่ย สามหมื่นห้าพัน คนนะครับเพราะคนพิการอยู่ในระบบเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน คนแล้วก็ปีนี้จะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น คนนะครับปีหน้าอีกนะครับเวลาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยคนพิการผมว่าหลายหมื่นคน หกเจ็ด หมื่นคนได้ประโยชน์จากประกาศคสช.ฉบับนี้ไม่มีใครเสียประโยชน์นะครับเพราะว่า ถ้าเขาไม่ทำงานเขาก็ได้สิทธินี้เหล่านี้อยู่แล้วเวลาเขาไม่ทำงานนะครับประกันสังคมถึงแม้จะต้องเป็นหน่วยเบิกจ่ายให้กับสปสช.แต่ประกันสังคมก็สามารถเก็บเงินเข้ากองทุนประกันสังคมจากคนพิการที่ทำงานปกติเหมือนคนทั่วไปนะครับคนพิการเขาไม่ปฏิเสธนะครับที่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนเขาบอกเขายินดีแต่เขาขอเพียงแต่ว่าเขาไปหาโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับจะได้สะดวกสบายไม่ต้องเดินทางไกลเพราะพอทำประกันสังคมแล้วเนี่ย ต้องไปรักษาเฉพาะโรงพยาบาลที่กำหนดไว้ในประกันสังคมและอีกประการหนึ่งนะครับการทำงานครั้งนี้ท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันขัดกฎหมายหรือเปล่าไม่ขัดนะครับเพราะ กฎหมายว่าโดยประกันสังคมเนี่ยเขาแก้ไขแล้วนะครับบอกว่าคนที่มาเข้าสู่ระบบประกันสังคมเนี่ยมีสิทธิ์อะไรอยู่ก่อนก็ไม่เสียสิทธิ์นั้นนะครับและ ประกาศคสช.ฉบับนี้จึงเขียนเป็นในทำนองว่าไม่เสียสิทธิ์ที่มีอยู่เดิมนะครับแล้วก็ได้มาใช้สิทธิ์ในประกันสังคมโดยการทำปฏิบัติตามเงื่อนไขของประกันสังคมด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้เนี่ยไม่มีใครเสียประโยชน์นะครับแต่คนที่ได้ประโยชน์จริงๆขณะนี้เนี่ย สามหมื่นห้าพัน คนซึ่งเป็นคนพิการในระบบการทำงานได้ประโยชน์ไปเลยนะครับแล้วก็ปีหน้าเพิ่มขึ้นอีกปีปีต่อไปเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยคนพิการเนี่ยหลายหมื่นคนได้ประโยชน์ในทันทีนะครับก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับ สำหรับบางคนห่วงว่าเอ๊ะสิทธิการรักษาพยาบาลระหว่างสปสช.กับสิทธิประกันสังคมเนี่ยมันจะเท่ากันหรือเปล่ามันจะเป็นการเพิ่มภาระให้กองทุนทั้งสองกองทุนหรือเปล่าขอเรียนว่าขณะนี้เนี่ยทั้งกองทุนประกันสังคมกับกองทุนบัตรทองเนี่ยครับสปสช.เนี่ยเขาได้คุยกันตลอดเวลาแล้วสิทธิต่างๆนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทางสิทธิของสปสช.นั้นจะ เยอะกว่าประกันสังคมนิดเดียวนะครับซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเท่ากันจะมีบ้างก็ประกันสังคมเยอะกว่านิดหน่อยอีกนิดหน่อยคือบัตรทองเอ้ยอะไรนะครับบัตรทองดีกว่าซึ่งก็ไม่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 เกิดผล เสียอะไรกับกับการประกาศคสช.ครั้งนี้นะครับเพราะว่าสามารถดำเนินการได้อยู่ที่สำคัญคือประกาศคสช.ฉบับนี้เนี่ยคนพิการเนี่ยได้สิทธิ์ นั้นไปเลยได้สิทธิ์ในทันทีนะครับประกาศปุ๊บได้เลยเพราะว่าเขาให้ประกาศนับจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาส่วนหน่วยงานที่ต้องไปทำอะไรกันนะครับระหว่างสปสกับสปสชก็ต้องไปดำเนินการกันครับต่อไปนะครับแล้วก็ ทั้งสปสกับสปสชเนี่ยเขามีนโยบายนะครับที่จะทำให้สิทธิการ รักษาพยาบาลเนี่ยสิทธิต่างๆเนี่ยเป็นสิทธิที่มันเท่ากันเป็นตัวเดียวกันซึ่งขณะนี้เขากำลังดำเนินการอยู่แต่ระหว่างที่ยังไม่ดำเนินการนี้ก็ใช้ประกาศคสช.เหล่านี้ไปช่วยดูแลคนพิการไปก่อนนะครับส่วนสิทธิอื่นๆตามเรื่องกองทุนประกันสังคมคนพิการก็ได้ตามปกตินะครับเช่นเวลาถ้าออกจากงานก็มีค่าอะไรต่างๆที่กองทุนประกันสังคมก็ให้คนพิการก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับถ้าไปทำงานแล้วตกงานต่างๆเขาให้ออกจากงานเพราะเหตุอายุเยอะอะไรต่างๆนี่นะครับก็จะได้สิทธิ์นะครับ ตามที่กองทุนประกันสังคมให้ไว้ทุกประการนะครับแล้วคนพิการเขาบอกแล้วเขาไม่รังเกียจรังงอนที่จะจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมนะครับตามที่กองทุนประกันสังคมกำหนดเพียงแต่ว่าเขาขอสิทธิ์ที่จะไปรักษาโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านโรงพยาบาลของรัฐที่เขาเคยรักษาอยู่ก่อนสิทธิที่เขามีอยู่เดิมเขาขอใช้เท่านั้นเองซึ่งก็ดูแล้วนะครับก็ทุกหน่วยงานก็ไม่ได้เสียอะไรเพียงแต่ว่า คนพิการนะครับก็จะไม่เสียสิทธิ์ของตัวเองนี่ก็เป็นประโยชน์แก่คนพิการอย่างแท้จริงครับ